ปลาขาวสด
กลอยกลอย โอ้ หัวใหญ่
มันจะติงไหมเนี่ย
<laughs> ข้อดีของฝนตกเกิดจังซี่แล้วนั่นวะเอาง่ายจังหน่อย
เตี้ย
เออ <laughs> เอาง่ายก็บ่มีน้ำอยู่ เดี๋ยวเนี่ยงัดออก เดี๋ยวสิใส่แสลง
เริ่มแจ้งแล้ว
แสลงงัดออกจังซี่
นี่มันต้องเอาเสียมแซะนี่
แสลงแสลงงัด
บัวเสียมแซะ
เอาแซะก็แซะ
เนี่ยกูนั่นเพิ่นว่าน้ำท่วมเฮียนเพิ่น
เฮ้ยออกแล้ว แซะระวังหัวมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยนั่นออกแล้วโอ้นน่ะโอ้ จักโลหัวนี่
งูสิบ่สามบุญเด้
เออหัวใหญ่ครับ เอานี่ ล่างความ
ล้างพร้อม เอาหัวนี้มาล้างก่อน
เออล่างความ
มีน้
เอ้ย คุณโอ้หัวใหญ่ครับ
ใส่หลุมเล่น กินกล่องมาผิ
ใหญ่บ่
ใหญ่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 
เคลียร์หน่อยมัน
ใหญ่เฮาจังปาดได้ดีเนาะ
แม่น
ปานได้พอดี
ฟันงาม คันน้อยหลายเทั้งหมดเฮาก็
ท่านบุญข้าวสากบ่ฮึบ่ท่าน
ท่าน
ท่านพอดีเห็นบ่
ท่านพอดี
อาทิตย์หนึง
เฮาแช่3 มื้อ 3 มื้อแล้วก็ไปล้าง
แช่ ไปล้าง
ก็ได้กินลูก
หนึ่งใส่บุญข้าวสากพอดีเลยเอออาทิตย์หนึง
หลายใส่เกียร์ไพ่เซ่เลย
แม่นอยู่สิซื้อเกียร์ไปนำอยู่เด้
เออ
เออ
เกาะหอยดิ
หัวใหญ่ครับ
บ่มีที่ออกมานี่
บ่มี มีแต่เคลียร์หน่อยๆ ฝ้าเปิดแล้วเนี่ย
แจ้งแล้ว
เก่งนะ คนก็สิบ่มีที่อยู่นี่มันมีเหงา
เอางัดงัดเอางัดเอาเอาเออ
งัดทางงัด นี่แหละเขาว่างัดทางงัด
ใส่ถุงมือ
ใหญ่ได้บ่
ได้เกียร์หนึงเนาะโอ้ได้เหงาหนึงใหญ่ๆบ่เห็นยายว่าป้าเฮาเพียเพิ่นเอาไปตาเพิ่น เอาซอยกันแบบนี้พ่อหลายๆลูกก็ว่า
ย่ำเอาเมียๆเด้แต่ว่าไปย่ำไปเฮ็ดเอาขึ้นเบิดไว้แท้เด้
มันก็ได้หน่วยแต่
เอออีหลีนแหล้ว
บัดย่ำฟานแล้วไปแล้ว
ฟานแล้วมันก็หน่อยดอก
บัดที่นี่ย่ำมันยุบเด้
เออ
ลงเด้
มันยุบ
ยุบลงแช่แช่ไว้ส่วนที่ได้3 มื้อ4 มื้อเดี๋ยวไปล้างยุบลง
เด้สิมาเต็งน้ำบ่
โอ้เอ้ยคุยรวยขึ้นโอ้ยงามอันนี้แม่
คืองามแท้
โอ้ยสองเต้า
เอาวางใส่
สองเต้าเราทำเอง
ว้ายโทษแท้
โอ้
เอามีดมาแสะเนี่ยเธอไม่สิเอาเสียมหลด
เอาเสียมโหลดเสียมโหลด
หืมผงเสนาเจะของ
<laughs> เบาๆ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 
เล่นต้ม ปั่นว่ามาหาป่าขอน
เบาๆ นั่น ทำนั่นก็พอแล้ว
มันกรอบเนาะมันเฮ็ดไง
เห็นไหมบุ
อุ้ย้
ย 2 โลครับ2 โล
ฝานง่ายเด้อค่ะ ฝานง่ายเด้อค่ะ
หัวละ2 กิโล พองัดออก โอ้ฝังไว้คือเก่าที่นี่
เออ
เดี๋ยว ปีรุ่นก็ได้มาขุดอีก
คมมาแข็งแท้
อันนี้คือ นี่เขี้ยมันหักนะครับเขี้ยเก่าหมองนี้มองเคยขุดได้นี่
เคยขุดอยู่
เคยขุดเดี๋ยวดินก็อัน
เดี๋ยวเวลานั้นฝนตกมาน้ำเลย
โอ้ได้ 2 หัวครับ3หัวหน่อยครับ มันซ่อน พออีกแล้วเขี้ยหนึ่งพี่น้องหัวใหญ่อยู่ ครับอันนี้เป็น2เขี้ยก็ว่าได้2เครือก็ว่าได้ อันที่แล้วๆก็ เพิ่นมาเอาก่อนแล้วแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายเราได้ถ่ายแค่2-3เขี้ยนี่แหละ ก็พอได้อยู่พี่น้อง โอ้แตกแล้ว มีอยากอยู่กับหินคักๆ
ไม่แต่หินเนาะ แต่หินไง หินใหญ่
ฮึดฮึด
มันไม่ติงเลย
แสลงกับบ่อยู่
จะเล่นกับห้องงัดกับมุนซื่อๆ สิหาหมอแสะได้เลย
เอาแสะออกเป็นหัวหน่อยเลย เห็นบ่มันส่งติ่งอยู่ หัวหน่อยมัน ออกแล้วหัวน้อย
ซุ่มหัวใหญ่เพิ่นสิอยู่ใต้พุ่นเด้ โอ้คันบ่ใส่ถุงมือนี่ มุนเบิดแต่มือ
น้ำเนาะ เล่นกับน้ำ เอาเขี้ยวก่อนก็ได้ โอ้สัตว์ทั้งพี่อีกเนี่ย โอ้นั่นเห็นระวังหัวแล้วพี่น้อง เห็นระวังหัวแล้วครับ ระหว่างเธอ สองหัวใหญ่ งัดแบบใดยังสิออก
เอาเขี้ยวออกแล้วก็หมดปัญญาคือกัน
งัดระหว่างเธอได้ปะ โอ้มันอยู่ระหว่างหินเนาะ เอ้ยออกได้อู้ เอ้ยนี่แต่เขาเอิ้นข้าวเหนียว
แบ่งไปเป็นเสี้ยวเอา
คืองามแต่ละฮะเหลียงนี่ นี่ก็แตกอีกครับ
บ่ได้ดอกคิดว่า
เอ
เนี่ย้
ยหมุนเบิด
หม้องนี้มันหากไม้
สัมพ่อ
นี่มันหิน
<laughs> สัมพ่อมันแตกเนาะมันว่าซั่นก็บ่ได้มัน มันมีหม่องอยู่ครับ <laughs> ก็มีแต่ไม้ รากไม้
ขึ้นมางามๆให้แหน่ งาม
งามบ่ งามบ่ โอ้ งามอยู่ งามอยู่ โอ้ ได้อยู่ โอ้ มันไปบ่ได้ เห็นบ่ มันคาหิน ฝังลงซะ
เอาบ่ได้ดอก
ฝังลงซะ มันสิเกิดบ่ฮะ
บ่
บ่เกิดบ่ เน่าถิ่ม บ่คือมันแซง
แม่น มันแซงให้เกิดดอก มันก็บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ก็
ใหญ่อยู่ โอ้ สีเหลืองงามเลยพี่น้อง แบบเหลือง เขาเอิ้นเหลืองอิหยังนะ เหลืองอ่อนๆ เหลืองบ่แก่ เหลืองอ่อนๆ งามดี
เหลืองเขาเก่า
อยู่เครือนี่มีแต่หนามเด้นี่ บ่ใส่ถุงมือบ่ได้ครับ อันตราย มีแต่หนาม อ้อยต้อย
นี่ หน่อยมัน
โอ้ อิหยัง ต้นน้อยติ
เออ ต้นน้อยมัน
โอ้ ฝังไว้ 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 เอาลองเอาไปปลูกอยู่บ้านแหละพี่น้อง มันบ่เป็นหัว
บ่ มันบ่ถืกดิน
เออ มันคนละดิน สมัยตะกี้เอาอยู่โคกเนาะ ไปเก็บเห็ดเนาะ ไปปลูก บ่เป็นหัวเลย เป็นเครืออยู่แต่ว่าบ่เป็นหัว บ่คือมันแซง มันแซงยังเป็นหัวอยู่เด้ ได้บ่ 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 ได้บ่
ไม่ตีงเลย
ล้างกอยพี่น้อง ล้างกอย
ย่างกันยังหมดว่ะ เอาหินกับนี่อยู่ข้างใต้
น้ำบ่อึด ล้างง่ายๆ <laughs> หลายโพดน้ำ
น้ำบ่อึดบ่อยาก
หลายโพดน้ำ
น้ำบ่อึดบ่อยาก
ของล้างกอยดีโพด มันขี่รถลงมาได้คือดีๆ
มันสิได้นำหารถที่สมมาดึงเนี่ยยาก
มันก็แก่นอยู่เด้ เหยียบเบิ่งมันก็แก่นอยู่